มาดูการตั้งตะขอ จักรลา ต่อเนื่อง จากการตั้งเสาเข็มเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไขน็อตขยับ กัดเข็มหน้าออกให้ขยับได้ แบบนี้ แบบหนืดๆไว้ก่อน นะครับ ตะขอ จะต้องโยกได้แบบหนืดๆนะครับไม่ควรให้มันหลวมหรือมันแน่นเกินไปมันโยกยาก มันทำให้การปรับยาก นะครับ เมื่อเสาเข็มลงสุด ตะขอจะห่างเข็ม 4 มิล ใช้ตัวนี้วัดเลยก็ได้ นะครับ ใช้กุญแจ ที่หมุน การจับตะขอ แล้วก็หมุนล้อสายพานจักรไปทางหลังจักร ให้ ปลายตะขอถึงเข็ม ตะขอ จะเกี่ยวเหนือรูเข็ม ขวามือ สูงกว่าเข็มซ้ายมือเล็กน้อย เข็มซ้ายมือ จะต้องเกี่ยวเหนือรูเข็ม 1.2 มิล สังเกตดูดีๆนะครับ ขวามือจะกินสูงกว่าเข็มซ้ายมือเล็กน้อย ตะขอ ในจังหวะขากลับ ปลายเข็มจะกินหลังตะขอ ห่างรูตะขอปลายเข็ม กับรูตะขอ จะต้องเท่ากัน กับ ปลายตะขอห่างเข็ม ตอนที่ กำลังจะเกี่ยวเหนือรูเข็ม ขวามือ การตั้งตะขอจักลา ตะขอ เมื่อ ถึงเข็ม ขวามือตะขอจะชนเข็ม เล็กน้อย ให้มีความรู้สึกว่าชน อยู่เหนือ รูเข็ม 1.5 มิล เข็มซ้าย อยู่เหนือรูเข็ม 1.2 มิล เมื่อมาถึงเข็มซ้าย เข็มซ้ายจะห่าง ตะขอเล็กน้อย ถ้าตะขอ เบียดเข็มมากเกินไป ให้จูนน็อตตัวนี้จูนออกหมุนขวา ถ้าห่างเข็มมากเกินไป ให้จูนเข้า หมุนซ้าย ถ้ามันกิน ไม่ตรงตามที่ ต้องการก็ไขน็อตจับเสาเข็มออกให้หนืดๆใช้กุญแจบิด ซ้ายขวาได้ ทีละน้อยทีละน้อยสังเกตดูทีละน้อยหมุน เช็คทีละน้อยอย่าใจร้อนนะครับ เมื่อได้ก็ล็อกเสาเข็มให้แน่น เมื่อได้ จังหวะ ตะขอถึงเข็มขวาชนเข็มเล็กน้อย และ ถึงเข็มซ้าย ห่างเข็ม เล็กน้อย เข็มขวาตะขอจะอยู่เหนือรูเข็ม 1.5 มิล เข็มซ้ายตะขอจะอยู่เหนือรูเข็ม 1.2 มิล แล้วก็ล็อก น็อตจับก้านตะขอให้แน่นเลย การตั้งกับเข็ม ขยับขึ้นหรือลง ให้เหลี่ยม กาดเข็มนี้ อยู่ ให้ตรงกับ รูเข็มด้านล่าง หลังจากนั้นหมุน ล้อสายพานจักรไปทางหลังจักร ให้ ปลายตะขอถึงเข็ม ดันกาดเข็มให้แตะเข็มพอดีแล้วก็ล็อก น็อตจับกาดเข็มให้แน่น สังเกต จุดนี้นิดหนึ่งเมื่อเราดันกาดเข็มมาให้แตะเข็มพอดีแล้วการ ที่ตะขอชนเข็มจะหายไป การใส่เข็ม หันเว้าเข้าใน ใส่ให้ตรงนะครับ เพราะมันมีผลกับการสร้างบ่วงด้ายและมันทำให้ด้ายกระโดดต้องใส่ให้ตรงหันเว้าเข้าในนะครับหันเว้าไปทางหลังจักร ใส่ให้ตรงดันขึ้นให้สุดแล้วก็ ล็อก สุด ปลายเข็มทั้ง3เล่มจะไม่เท่ากันนะครับเข็มขวา จะสูงกว่าเข็มซ้าย เข็มซ้ายจะต่ำกว่าเข็มขวา